ผมผ่านจุดนี้มาแล้วไง เออผ่านนี่แหละผ่านที่ไม่กินข้าวเย็นมาเนี่ยเป็นเวลาเป็นปี
มาพี่น้องบ้านเนี่ย แซ่บนะผมลวกจิ้มพี่น้อง
เออ ช่วงแรกๆผมก็ทรมานมากนะพี่น้อง
ไส้ตัน
ทร
จำเจียวขมพี่น้องเลย
ทรมานนะ
ข้าวเหนียว
ไม่เคยกินก็มาย่างได้กิน
จอน
แม้แต่เปิดเข้าไปช่องยูทูบ
อืม
ที่เขากินข้าวขาหมูเฉยๆผมยังอิจฉาเขาเลยนะ
อืม
เห็นเขากินเนื้อเกาหลีผมก็อิจฉาเขาว่าชีวิตเขาทำไมเขาได้กินทำไมผมไม่ได้กิน ก็อยากหายจากห้องเขาเรียก
ขม
บางทีไปดูเขาทำอาหารนี่ท้องร้องจอกจอก ว่าเป็นโมเล่เลย แต่ก็
ไส้ตัน
ไม่ได้กินครับเพราะผู้บังคับบัญชาก็แข็งกินอะไรเนี่ย เออก็ไม่ได้กินก็อดเอาครับ อดไปอดมามันก็ชินนะพี่น้องชินครับ ช่วงที่ยังอยู่กินน้ำเปล่าเยอะๆผมว่าผมเอาน้ำไปไว้หัวเตียงมือละหกขวดเบิดแล้วพี่น้อง
ฝนตกเล่นพี่น้อง
หิวขึ้นมาเมื่อไหร่เอาน้ำใส่ท้องเอาไว้ครับเอาน้ำลูบท้องเอาไว้เกิดจะผอมขึ้นมา
มันกาดดีที่เรื่องนาฝนตกเล่น พ่อกองมอง
ตัวอยากลองนะพี่น้อง
หืม มองอย่าง
เอาเป็นว่าใครมีลูกมีหลานอ้วนๆจัดการให้หมด
หืม
เพราะว่าอ้วนมากๆนี้อายุจะไม่ยืนนะพี่น้อง ว้ายผมเห็นหลายคนแล้วอ้วนนี่ตั้งแต่เฒ่านี่ตายเบิด ญาติพี่น้องผมหลายคนครับอายุประมาณสามสิบปี ตายเบิดแล้ว
อืม
ลูกลุงลูกป้าผมหลายคนอยู่นี่ ตายเบิดเลยอ้วน
อืม
จู่จู่ๆก็นั่งตายนอนตาย จู่ๆก็ก็หายใจเลยพี่น้อง
อืม
อ้วนหลายๆที่เป็นไปเอง เพราะฉะนั้นนี่แหละรีบจัดการซะ ใครมีลูกมีหลานอยู่ข้างตัวอ้วนนี่เอาพาไปหาหมอถ้าจะทำพิธีก็รีบทำนะครับ กินหูกินตาเลยอ้วนหลาย
อืม
อาพี่น้องจะสั่งซื้อพรีไบโอติกสำหรับสัตว์ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์ทุกชนิด ช้างม้าวัวควายหมูเป็ดไก่ สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกสัตว์ครึ่งบกสัตว์ครึ่งน้ำ แต่ถ้าเป็นวัวควายผอมนี่ก็ ก็เป็นแต่ซื้อเลยพี่น้อง เออเมื่อคืนนี่ผมเบิ่งช่องใดก็บ่ฮู้ ก็ถ่ายควาย แต่ว่าแก่แนวดี ดีนะ เขาก็ว่าพอมันผู้ละสาย อุทัย แม่มันสายทั้งอุดร แต่ว่าเหลียวเบิ่งแล้วโอ้ย ขายตัวละแสน เว้าก็เว้าให้ซื่อๆผมก็บ่เอาครับมันจ่อยหลายครับพี่น้องเห็นแต่กระดูก แต่เลี้ยงควายจะได้มาเลี้ยงมันจ่อยคักแท้ แสดงว่าน้ำเลี้ยงไม่พอนะแบบนั้น ต่อให้พ่อมันดี แค่ไหนแม่มันดีแค่ไหนสายมันมาจากไหนแต่ถ้าคุณเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผอมขนาดนั้นไผสิซื้อบ่ซื้อผู้ขาก็บ่ซื้อครับเพราะเดี๋ยวเบิ่งแล้วบ่เป็นตาซื้อบ่เป็นตาซื้อแถมยังขายแพงอีกต่างหากนะครับเออแต่ถ้าขายในราคาเนื้ออาจจะซื้อได้นะครับอาจจะซื้อได้ถ้าในราคาเนื้อครับเจ้าสิว่าโอ้ยลูกเบิบลูกเต้าลูกลุงเพชรแถมสิง <laughs> ลูกลุงเพชรกูนะรู้จักลุงเพชรบ่เออบางทีมันผอมมากเอ่อควายมันมันตัวสูงมันควายกระดูกโครงสร้างมันใหญ่แต่ถ้าน้ำเลี้ยงมันไม่พอนี่มันเดินมันก็ไม่สวยเลยสังเกตได้จากวัวบราซิลหูยาวเลยพี่น้องเออวัวบราซิลหูยาวนี่ถ้าเลี้ยงแล้วผอมนี่ก็เป็นตาเบิ้งครับพี่น้องมันมีแต่กระดูกขายให้เขาไปโรงเชือดเขาก็บ่ซื้อได้บราซิลหูยาวนี่เออสรุปแล้วโครงสร้างสูงสูงนี้มันไม่ค่อยจะดีหรอกเพราะมันอ้วนยากนะพี่น้องเออถ้าเลี้ยงเป็นควายงามก็พอได้นะครับเออเลี้ยงเป็นควายยักษ์เลี้ยงเป็นควายงามแต่ว่าน้ำเลี้ยงจะต้องสรุปแล้ว
ครับ อืม
ถ้าจะพัฒนาพัฒนาจริงๆนี่ผมว่ามันจะสู่ควายเนื้อไม่ได้หรอกครับวัวก็เหมือนกันนะเอาไปเอามานี่มันบ่มุมเสียงบ่มุมเนื้อนี่พี่น้องตอนนี้ควายงามก็คนกับบ่เล่นแล้วคนกับบ่ซื้อแล้วช่วงนี้ขายเท่าไหร่เขากับบ่ซื้อเลยพี่น้องเจ้าสิมาจูงลูกนั่นลูกนี่อยู่นี่โอ้ยบางทีก็เป็นตาลุ้นตนเยอะคนเลี้ยงว่าเลี้ยงควายไหมรู้ตนเพิ่นแล้วก็รู้ตนเจ้าของโอ้ยไปซื้อมาได้จังไหนวะตัวละห้าแสนนะซุ่มเสียงเนี่ยเขามาตีราคาให้ซุ่มอาบังเออผมซื้อมาตัวละสี่แสนก็ตีให้เจ็ดพันเนี่ยโอ้ยเปิดคำสีเบาครับเปิดคำสีเบาวัวก็เหมือนกันนะครับตัวผู้นะเมื่อก่อนตัวละสี่สาห้าหมื่นตอนนี้ได้หมื่นสามนี่ก็บุญหัวแล้วนะครับถือถือแข็งถือคักถือแง่พี่น้องเวลามันถือคนก็บ่อยากเลี้ยงเนาะว่าผมมีอารมณ์ที่เกี่ยวหญ้ามันกินแล้วพี่น้องปล่อยมันผอมตายเลยบางคนขายยกคอกเอ้ยมันเป็นจังไดพี่น้อง อาพี่น้องครับมีพีไบโอติกครับ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ครับพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นหรอกเดี๋ยวมันก็ขึ้นเด้อใหญ่มันจ่อยไหล วัวควายจ่อยนี้เขาไม่ซื้อนายฮ้อยก็ไม่ชอบ อาบังก็ไม่ชอบ คนจะซื้อไปเลี้ยงเขาก็ไม่ชอบแต่มันผอมจนเกินไปครับ พีไบโอติกครับเอาไปผสมหัวอาหาร เอาไปผสมน้ำให้มันกินครับพี่น้อง ส่วนแพนต้าโกลข้าวอ้อยมันสำปะหลังยางพาราข้าวโพดไม้ดอกไม้ประดับสนามหญ้าสนามกอล์ฟนึกถึงแพนต้าโกลตราพ่อใหญ่สำริด
อื้อหือ
พิชิตความยากจนตามร้านขายปุ๋ยเคมีภัณฑ์การเกษตร
เอา กาดขึ้น
พี่น้องที่ปลูกข้าวครับ พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังครับ
กาดดีน้องเลย
พี่น้องที่ปลูกอ้อยครับ
โอ้ย
ทำยังไงก็ได้เราจะต้องจะต้องลดต้นทุนให้ได้ให้ได้มากที่สุด
แก้วขม
แต่ผลผลิต จะต้องมีคุณภาพและดีนะครับ ถ้าไม่ลดต้นทุนเราไปแข่งกับเวียดนามไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ทำการค้าการขายเฉพาะประเทศไทยเราประเทศเดียวนะครับ ทุกวันนี้ทุเรียนทุเรียนเวียดนามเขาก็แซงเราแล้วนะครับ ข้าวหอมมะลิเขาก็แซงเราแล้วนะครับ อะไรอะไรเขาก็แซงเราแซงเราแซงเรานะครับเพราะเขาว่าเขาทำในต้นทุนที่ต่ำมาก เออเวลาเขาไปขายเขาก็ชนะเราครับคุณภาพเขาดีต้นทุนเขาต่ำของเรานี่ต้นทุนสูง ถึงจะคุณภาพดีแต่ว่าไปขายแพงเขาก็ไม่ซื้อนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้กับเวียดนามนะครับ เอาแพนตาโกนี่แหละเป็นหนทางเลือก ลดต้นทุนนะครับ เออเอา โอ้ยก็ให้เว้าแด้โฆษณาก็บ่ได้จักสิว่าจังใดหรอกอือ ข่าวค่อยฟังก็ได้ครับค่อยโฆษณาหน่อยนะครับ พูดเรื่องวัวเรื่องควายก็ให้พูดหน่อยมันจะเป็นอะไรผู้เขามักเขาก็เบิ่งคือเก่านั่นแหละ
อื้อหือ
เออเขาถ่ายแต่วัวแต่ควายนี่มีคนติดตามแปดล้านคุณตัว เออมีปัญหายังดอกโปรดิวเซอร์ก็ได้เออ พูดเรื่องควายเขาก็ฟังเหมือนเดิมแหละพูดเรื่องวัวเขาก็ฟังเหมือนเดิมนั่นแหละมันบ่มีปัญหายังดอก แต่บ่เฮ็ดอีหยังออกกำลังกายโยคะซื่อๆเด้งหน้าเด้งหลังคนก็เบิ่งแปดล้านพุ่นดอก คนเสมือนบ่คือเขา <laughs> มันไม่เหมือนเดิมนะครับมันไม่เหมือนเดิม อ่านข่าวดีแค่ไหนเขาก็ไม่ดูหรอกทุกวันเนี้ยเขาไม่ดูใช่ไหม ดูแต่พระสงฆ์องค์เจ้าดิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแค่ไหนก็ แนวสิบ่มีแนวสัตว์พุ่นตัว เออท่านพระสีเว้าคนควันแดกอะ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ตาม